เย้ <laughs> สวัสดีครับ เอาสวัสดีก่อนเร็ว เสียงก่อน เสียง สวัสดีก่อน เนี่ย เออ เออ สวัสดี สวัสดี นี่ สวัสดี สวัสดีก่อน เฮ้ย มองทางนี้นะ สวัสดีสวย สวัสดี เสียงหน่อย เสียง เสียงหน่อย เออ มา มาเร็ว มา มา มาเดินมา สวัสดีครับ เอา สวัสดีจ้า มาเร็วดิ สวัสดี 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 เนี่ย ไม่ฟังอีกแล้วเนี่ยฮะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีแม่ก่อนเร็ว จะพาพ่อไปไหนวันนี้ ฮะ เออ เอา ไม่ยอมสวัสดีวันนี้ มา สวัสดีแม่ๆ ก่อน จะพาพ่อไปไหน สวัสดีแล้ว มา เอา สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดี สวย สวัสดี สวย สวัสดี เดี๋ยวหน่อย จะพาพ่อไปไหนวันนี้ โอ้ จะพาพ่อไปดู เสาถูอันใหม่ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณแม่เล็กทำให้เนาะ ฟูจิ
ครับ
จะสวยงามแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย Let's go.
เออ เฮ้ย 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 ถูเลยไหมถูเลยไหม ถูเลยไหมเออถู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  ถูเอ้ยถูแล้วถูก่อนเพื่อนเลยสุพรรษา
สุพรรษามาเจิมก่อนเลยครับวันนี้
โอ้ยพ่อถูด้วยพ่อถูด้วย ถูเลยหนูถูเลยหนูถูเลยหนูถูเลยค่ะหนูถูเลย ถูเลยถูเลย ว้า ถูเลยถูเลย ถูถูถู หวงมากเลยครับ นี่ไงเสาต้นใหม่อ่ะ ถูตัวถูตัวถูเออถู เออถู ถูดิ เสร็จแล้วนะครับ มาตรฐานมากเลย ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่เล็กท่าน ทำให้นะครับผมสนับสนุนมานะครับทำ เสาให้น้องช้างได้ถูครับผม เฮ้ยเจ้า ว้า ถูเลยถูเลย
ดูกอดสิ
ถูเลย ถูเลยถู ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมคะ ดีใจไหม เดี๋ยวจะเอาแพงงามมาถูให้ฟูจิเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อไปเปิดน้ำก่อนลูก
สายมันถึงไหมล่ะพ่อ เอาสายนี้ไปต่อดีกว่าสายยาว
เฮ้ย เร็วเร็ว ถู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  ถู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  ถู ถูดิถูดิ
สายมันสุดแล้ว
ถูถู ถูแล้วถู ทำไมไม่ถูอ่ะ โอ้หิวน้ำหิวน้ำอ่ะถูถูถูแล้วถู เออ ถูถูถู
สุพรรษาติดเล่นนะครับผมเลยไม่ค่อยถู แต่ว่าพายงามมานี่ น่าจะถูอย่างเดียวเลยครับ เพราะพายงามมอมแมมมากครับตอนนี้
ถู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  ถู ถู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 ถอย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  ถอยก่อนอย่าเพิ่งห่วงอย่าเพิ่งห่วง ถูดิถูดิ ถูดิถูดิ
เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเอาพายงาม มาถูที่ช่องฟูจิ Channel นะครับ <laughs> สุพรรษาติดเล่นมากกว่าครับ
ติดเล่นมากเลยนี่ติดเล่นมากกว่านี่ไม่สนใจถูเลยอ่ะถูดิถูดิ ถ้าพี่ต้นอ้อมาถูด้วยฮะ ถูถูถูเออถูถูเออถูเออดีดีดีเออ
เขากลัวถูแล้วพ่อจะหนีเขานะครับก็เลยไม่ค่อยกล้าถู
อ่ะไม่หนีพ่อไม่หนีอ่ะพ่อฉีดน้ำไหมอ่ะ เอาเลยครับโอ้โห เนี่ยเสาใหม่เสาใหม่ เดี๋ยวไม่จิ
สุดยอดครับ
ถูถูถู เดี๋ยวเอาพี่ต้นอ้อมาด้วยแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวมาถูด้วยกัน เอาพี่ต้นอ้อมาด้วยนะครับ เรานี่แหละ พี่ต้นอ้อก่อน
ไปแล้ว ไม่รอแล้ว นี่ครับผมเสาใหม่
หมดยาแล้ว
ถังน้ำมันกระเด็นเลยครับ
ถูถูถู ถูเลย อ๋อถู เอาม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 า มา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  เอา ถูถูถู เออถู ถูเลย เออโอ้
เพื่อนอ้อมาถูอยู่นะครับผม
กันมากเลยเนาะถูซ้ายถู ถูทีละสองตัวเลย
แต่สุพรรษานี่ <laughs> ไม่ค่อยถูครับ ติดเล่นครับต้นอ้อมาถึงถูเลย
ถูอ๋อถู อ๋อลูกอ๋อมามาอ๋อมา ถูเลย ถูถูถู ถู สุดยอดมากเลยจีเนาะ
ครับ
โอ้โห ถูกันเองนะไม่ถูเสานะถูกันเองแล้ว
สุพรรษาอะไรไปถูเขา
ถูอ๋อถูเออสะอาดมากเลยครับ เป็นพื้นปูนเลยจีเนาะ
ครับ
สบายมากเลย
ช้างก็เวลาอาบน้ำไปก็จะได้เล่นดินไม่ได้นะครับ
ครับขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับคุณแม่ พ่อไม้ขยันอาบน้ำให้ช้างเลยครับทีนี้ <laughs> ออกมาออกมามาเออ มาพี่ต้อถอยเลย อ้อถอยอ้อถอย อ้อถอย อ้อถอยถอยถอย ถูลูกถู เดี๋ยวพี่อ้อถูให้พี่อ้อถูเดี๋ยวเล่นน้ำ ติดแอกเยอะเลย
ถูสองเชือกเลยนะครับวันนี้
เออถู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  โอ้โห โนเนียโนเนีย ดีใจดีใจ ถอยถอยอ้อถอย อ้อถอย เออถอยขาถอย ถอยถอยถอย ถอย เออถู
<laughs> อันนี้ร้องตลอดเลย
ถูถูถู เออโอ้ดูขี้ไคลออกที่จิ ใครงานมาถูขี้ไคลออกเยอะเลยนี่
พายงามตอนนี้กำลังมอมแมมเลยครับผมเพราะเมื่อวานฝนตกหนักนะครับตอนกลางคืนครับ
อาบน้ำพี่อ้อด้วย
พ่อ
ฮะ โอ้โหถูมามันมากเลยเนาะ
ครับ
เอาผู้จีอวยพรให้แม่หน่อยจิ
ครับก็
อวยพรให้คุณแม่ แม่เล็กหน่อยเร็ว
ขอให้แม่เล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆครับผม
ครับ
ร่างกายแข็งแรง
ครับ
ไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
ครับพ่อไม้ก็ขอบคุณคุณแม่เล็กเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับทุกท่านเลยครับผม
ขอให้คุณแม่เล็กเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับได้ทำเสาให้น้องช้างถูสบายตัวครับผม
ครับ
ขอให้สุขกายสบายใจครับคุณแม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย